สบายดียามเช้าๆเพื่อนพี่น้อง สิไปไสแต่เช้าคือบ่แม่นทางเมืองโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเมืองโรงเรียนพี่น้องนมลูกเบิดคักลืม มื้อไปแป้งรถน่ะซื้ออยู่โรงเรียนบ่มีแล้วก็ฟ้าวแหน่ค่ำพอ มุทิตาก็สิมื้อ มาเวลาสั้นๆพี่น้องเอ้ย อ๋อ สิเข้าไปซื้อนมมาไว้ให้ลูก ก่อนน่ะสิไปโรงเรียน สิได้เข้าโรงเรียนสวยแหน่ให้ดอกบ่มีสิโมงปานใด ฟ้าวไปฟ้าวมาพี่น้องเอ้ย นมแม่ก็ หาออกมาบ่ได้ลูกบ่ได้ดูดก็เบิดแหละพี่น้อง ลูกบ่ดูดแล้วก็เบิด ลูกบ่ได้ดูดดูโลด เบิดซักสิเบิดแหละ ตายแล้วหาก็สามเดือนปลายสิกินนมผงตลอดบาดนี้โอ้ โอ้ my god เบิ่งระยะทางนำกันเนาะพี่น้อง ไปเติมน้ำมันรถอีกพี่นะ หนาวหนาวบรรยากาศกับ มื้อหน้าไปแล้วมีแต่ให้คิวอันธรรมดา อันนี้เพิ่นให้เพิ่นกินให้คิวซุปเปอร์โก ให้คิวขอบทองพี่น้องเอ้ย รวยบ่บ่ได้รวยหากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก ถูกก็อย่า ไหวบ่ก็บ่ฮู้ สิเลือกนมราคาแพงให้ลูก เพราะว่าลูกก็เป็นคนทำอิฐเนาะก็ต้องเอาสิ่งดีๆให้ก่อน ทำอิฐนั่น พ่อเพิ่นซื้ออันตั้งแต่เกิดนะคะบ่ได้ค่อยกินดอก ซื้อในตู้เย็นให้กิน ก็กินบ่ได้หลายดอก แล้วก็ ไทยไว้แล้วก็มันก็ เบิดคุณพี่น้องเริ่มเข้าบ่ให้ลูกกินแล้วก็เปลี่ยนนมให้คิวใหม่เลย อยู่มิลลิมาร์ทอยู่น้องนกเทียนนี่บ่มี ต้องเข้าปากซอง รุ่นเบิ่งว่าอยู่ปากซองมันสิมีบ่คันบ่มีก็จำเป็นเอาตัวนั้นมาห้องกอดแหละพี่น้อง อะ นี่แหละ หนทางยามแลงก็สิประมาณนี้แหละ ห่วยขี่รถกวนแท้เฮ้ย มันหลีกทางพี่น้อง มันเลยอยู่โค้งทางบ้านนอกเนาะบ่มีเลนดอกตัวนี้ ไปไทย ไปปากซองคือกัน ก็เรียกว่าไผ่อยู่โอ้ย สอนเขาไปซื้อนมให้ลอยก่อน นมเบิร์ดมายัง โอ้ โอ้ เออเออเฝ้าเฝ้า จะได้ว่าไพ่นะเป็นคนบ้านตัวเอง ฝนกระซีโปรยโปรยได้พี่น้องเอ้ย ฝนมันยิบติบตัก บรรยากาศก็หนาวหนาวเย็นลงอีกอุ้ย จักเท่าไรแหละอันเบิกพยากรณ์อากาศเมื่อคืนในอีสานน่ะ ลืมเลยพี่น้อง ติดตามพยากรณ์อากาศอยู่กับเธอแม่ เธอแม่พลาดบ่ได้เลย นอกจากร้านอยากเบิ่งการ์ตูน อยากเบิ่งพยากรณ์อากาศก็บ่ได้เลยร้านกัน อ่า คันทางสบายเนี่ยก็สิบิดเป็นบิดพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ยฝนหยิบตักตัก พบพ่อกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกันอยู่บนซื้อนมซะเนาะตลาดซะเดี๋ยวเฮา ขับรถก่อน อ้าว ฮอดเลยพี่น้องตลาดยังพันเปิดเกือบแข็งพี่น้องเออเย็นเย็น ลากเข้าไปเลือกเบิ่ง เกือบแข็งเกือบแข็งเย็นขนาดเลยหนาวหนาว โอ้ยบ่ได้อึดโอ้ยบ่แม่นเนาะ เอ้า แสนสหะ บ่มีอีกบ่จ้า หนึ่งปีแต่ว่า เอ้ย สวมใหม่ สามธงบ่นะ
แม่น
เท่าใด
สามถุงนี่สามแสนสามสิบห้า
ตัวสองธงเด้
สองถุงนี่บ่มีเด้
มีแต่สามอย่างเดียวบ่
แม่น
อ่าเถอะ
นมมีแต่สามอย่างเดียวสุดท้ายบ่เขาบ่ได้เฮ็ดสอง
บ่มีก็เถอะ ก็จำเป็นแหละเอา กินได้เบิดตี
นมนมไฮคิวนี่สิว่าเนอะนมไฮคิวนี่ซื้อครบล้านหนึ่งแล้วได้รถถีบหน่อยแบบนั้นคันหนึ่ง
แบบนะ
แม่น
ซื้อบาทเดียวนะ
แม่น ซื้อครบคันคันวันอันนั้นได้รถถีบ
มีมีโปรบ่
แม่นซื้อครบงานหนึ่งเจ้าสิซื้อโหมดใดก็อย่าได้ซื้อแบบใดก็อย่าต้องเงินครบล้านหนึ่งแล้วมันได้
เออคำ
แม่น
สามแสนปลายบ่
ตัวนี้สามแสนปลายแล้ว
สามธงบ่
แม่นตัวใหญ่นี่หาแสนปลายถ้าจะเอาสองกล่องแม่นได้รถถีบคันหนึ่งเลย
อ๋อ กินได้เบิดตีเนาะเด็กจากเดือนจากเดือนกะ
แม่นได้เบิดเลย
โอเคเอาตัวนั่นแหละ
ลองนะ
เออ สามแสนกว่าพี่น้องพันปลาย <laughs> อืม เอาเอา หาเนี่ยฐานะให้ทาแม่ก่อนเด้อเพิ่นสั่ง เอาเงินมาแต่ไสไปซื้อให้ครบล้านหนึ่งพี่น้อง แต่สิได้รถถีบน้อย สามพันปลาย สามพันปลายผู้เด้อจังสิได้เด้อ ไปใช้รถถีบน้อย คุณโน้ไม่มีปัญญาไปซื้อภาพบาทเดียวปานนั้นดอก มีแต่ซื้อเทะเลเทะละน้อยนี่แหละขนาดให้คิวก็ยัง จะสิมีเงินจ่ายหรือบ่นี่นะ ใช่แล้วว่าแนวฐานะอีแม่นี่วะ อีแม่เอ้ยเจ้าใส่รุ่นได้อีแม่เอ้ยด็อกเตอร์มนตรีอีแม่เอ้ย ด็อกเตอร์มนตรีสีสม โอ้หายากแท้ ห้ามกูเด้อพี่น้อง เด็กแรกเกิดเออเออตัวนั้นแหละ
มันเป็นตัวนี้แต่มันเป็นกล่องใหญ่ คือกล่องใหญ่เท่านั้นยังไม่ได้มีตัวนี้
เออ เออเอากล่องน้อยหั่นละดิแสนแปดสิบห้าเออขอกินตัวนี้แหละ
ลองมึง นี่
เออแมนแมนแมนเห็นว่าเกือบจับผิดใครจะแต่เบิ่งคืน มีแต่แสนแปดสิบห้าเนาะ รุ่นนี้ยังบ่มีตัวใหญ่ เกือบซื้อนมลูกพีชพี่น้องเอ้ย ไปเอาเบอร์สามให้เห็นบ่อันเฮาถามว่ากินได้เบิดบ่ ความหมายว่าลูกเฮาก็เกิด ก็จะเอานมเบอร์สามผู้ให้ อะไรเนี่ยฐานะเฮาอยู่ไสวะ กันยี่สีเหลืองรุ่นเก่า ของหาแม่ได้แหละดอกเตอรมนตรีสีสม ลอยลอย เบิดจ่อยเห็นตะกับ เบิ่งเต้านมเสริมก็เด้อ อยากได้ใหม่ซื้อไปบ่ถือปากนางจักเทื่อ อยากได้ตัวอ่อนๆน้อยๆนะ หนึ่งสองสาม สี่สิบสามพัน สิเอาลองเบิ่ง มันสั่นๆอยู่มันหักใหญ่ ลงคลิปอยู่โรงเรียนเด้อพี่น้องเข้าตลาดเท่านะเปิดเพลงโอ้ยเซ็งเลย จักได้ยัง เพาะเมื่อก่อน เอามือแนวใดน้อบาดนี้น้อ โซขี้โผแม่เมืองเฮียนก็เด้อลูกเด้อแม่ซื้อนมมาป้าไว้ให้เลยเด้อบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายลูกสวยเลยแม่เมืองก็เด้อลูกเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บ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 